สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik จะมาแนะนำวิธีการปล่อยกู้เหรียญในเว็บ Kucoin นะคะ ซึ่งวิดีโอครั้งที่แล้วนะคะ Puk Pik ได้มาทำนะคะ ในส่วนของวิธีการกู้ยืมเหรียญใน Kucoin เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาแยกส่วนก็คือการทำให้เขากู้ยืมก็คือเราเป็นคนผู้เราเป็นผู้ให้ปล่อยกู้นั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็เลือกตรงฟังก์ชัน Crypto Lending นะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะมีคำว่า lend นะคะ ก็คือให้กู้นะคะ กับตัว borrow ก็คืออ่าเขาเรียกว่าเราไปกู้เขานั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมามาดใหม่นะคะ ก็คือเราจะมาเป็นคนปล่อยกู้นะคะยกตัวอย่างอย่างวันนี้นะคะ Puk Pik จะมาแนะนำเนาะวิธีการนะคะว่าเฮ้ยถ้าเราอยากถ้าเรามีเหรียญเนี่ยไว้เฉยๆเนี่ยแต่ว่าอยากจะมาทำการให้เขากู้เนี่ยเราจะทำยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนาะเรามาดูนะคะ day rate ตอนนี้นะคะก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสองเปอร์เซ็นต์ นะคะต่อปี เอ้ยต่อวันนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากรู้ว่าปีนึงเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ ก็คือตอนนี้อยู่ที่ แปดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวนะคะวิธีการเนาะก็เราก็มาเลือกเหรียญเลยนะคะ ว่าเรามีเหรียญตัวไหนและเราอยากจะมาลองทำการปล่อยให้เขากู้นะคะ อย่างต้องตัวอย่างอย่างวันนี้เนาะ Puk Pik จะมาใช้เหรียญ ยู เอส ดี ที นะคะ ในการที่จะเป็นตัวปล่อยให้เขานะคะ ก็คือเรามากดตรงปุ่มสีแดงนะคะ ตรงคำว่า lend ยู เอส ดี ที นะคะ แล้วก็มันก็จะมีฟังก์ชัน auto lend กับตัว lend ธรรมดานะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถกำหนดได้นะคะว่าเฮ้ยปล่อยกู้ครั้งเดียวหรือว่าถ้าสมมติว่าเขาเราเรากู้เราปล่อยให้เขาเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเข้ามาคืนเนี่ยระบบก็จะทำการทำ auto lend ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเลือกตรงส่วนไหนนะคะ ยกตัวอย่างเนาะอย่างวันนี้เนี่ย Puk Pik อยากจะมาปล่อยกู้เหรียญนะคะ แต่ว่า total asset หรือว่าเงินของ Puk Pik ตอนนี้นะคะ ยังไม่มีใน account เลยนะคะ ยังเป็นสถานะ ศูนย์ ยู เอส ดี ที นะคะทำยังไงนะคะ เราก็กดตรงตัวหนังสือสีเขียวๆตรง transfer นะคะ ก็คือเราจะไปทำการ transfer เงินในบัญชีของเรานะคะ อย่างยกตัวอย่างตอนนี้นะคะ เราอยู่ในตัวของ main account นะคะ ก็คือเราก็ดูเลยว่าตอนนี้ในเหรียญของเราไปอยู่ในตรงสัดส่วนไหนบ้างนะคะ Puk Pik ก็จะไปทำการโอนจากตัว margin account มาก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ ยู เอส ดี ที ของ Puk Pik เนี่ยไปอยู่ในตัว margin account นะคะ Puk Pik ก็เลือกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย Puk Pik ก็ใส่จำนวนนะคะ ว่าเราจะโอนมาเท่าไหร่ Puk Pik ก็จะเลือก all นะคะ ก็คือเลือกโอนมาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็กด confirm นะคะ อ่า เท่านั้นนะคะ เงินน่ะก็จะมาโชว์ใน total asset ของเรานะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเป็นศูนย์นะคะ สำหรับการ transfer นะคะ ก็คือการโอนเนี่ยภายในนะคะ มันจะไม่มีการเสียค่าธรรมเนียมนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถโอนไปโอนมาได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงในส่วนของตัว reserve ตรงนี้นะคะ ก็คือจำนวนเงินที่เราต้องการปล่อยกู้นั่นเองนะคะ ซึ่งขั้นต่ำเนี่ยมันก็จะมีบอกไว้นะว่าแบบเออเราสามารถให้ปล่อยกู้ขั้นต่ำที่เท่าไหร่นะคะอ่าอย่างยกตัวอย่างตอนนี้เรามีเงินทั้งหมดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยู เอส ดี ที นะคะ ก็มาเลือกเลยว่าเราอยากจะให้กู้เป็นระยะเวลากี่วันนะคะ หรือว่าจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะคะอ่าสมมุติว่าเป็นระยะเวลา เจ็ด วันนะคะ min rate ตอนนี้นะคะ ก็คือเราก็เลือกเลยว่าเราเนี่ยอยากจะให้ยืมในอัตราการปล่อยกู้ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในส่วนของตลาดนะคะ เขาให้ปล่อยกู้กันที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง นะคะ เราก็จะแบบเออให้ปล่อยน้อยที่สุดหรือว่าอยากจะ เพิ่มก็ได้นะแล้วแต่นะคะ แต่ว่า Puk Pik จะลองไปปล่อยที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง นะคะ ก็กดตรงเข้ามาที่เลนใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ทั้งหมดนะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น เจ็ด วันนะคะ แล้วก็ min rate นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง นะคะ เมื่อกี้เป็น สองสอง เนาะ ก็คือกด enable ได้เลย อ่า เท่านั้นนะคะ การ ปล่อยกู้ของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ มากด refresh ตรงนี้ อืม ตรง lending history นะคะ open อ่า ทำไมไม่โชว์ประวัติของเรานะคะ ไปใหม่ ตรงนี้นะคะ period เจ็ดวัน min rate อยู่ที่ ศูนย์ ระยะเวลา เท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็รอให้มีคนมาทำการยืมเหรียญของเรานะคะ เราเนี่ยก็จะได้รับนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ วันละ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพอถ้าสมมติมีคนมายืมเนี่ย ประวัติทั้งหมดเนี่ย มันก็จะมาโชว์ในตรง lending history นะคะว่าเอ้ย มีคนมายืมของเราไปหรือยังนะคะ แล้วเขาทำการจ่ายคืนนะคะ แล้วเราได้ดอกเบี้ยกันเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คงไม่ยากนะคะ ก็ลองไปทำการอ่าเล่นไปลองดูเนาะ สำหรับคนที่ถือเงินหรือว่าถือเหรียญไว้เฉยๆนะคะ นำมาปล่อยกู้ตรงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมาดูว่า Puk Pik จะมาอัปเดตในเรื่องไหน หรือว่าอยากให้ Puk Pik นะคะ มาอธิบายในเรื่องใดนะคะ ก็คอมเมนต์ฝากไว้กันทางด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ในเรื่องของวิธีการปล่อยกู้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ